วันนี้เรา จะมาซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นกันนะครับ ยี่ห้อ HITACHI นะครับ รุ่น HES ขีด สี่ห้า อาร์ นะครับ รุ่นนี้ สี่พันห้าร้อย วัตต์ ซึ่ง เจ้าของบ้านแจ้งว่า ตัว น้ำที่ออกมา ไม่มีความร้อน นะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวเครื่องมันก่อน ว่ามันทำงานกันอย่างไร นี่นะครับมันก็จะมีส่วนที่สำคัญสำคัญก็คือ นี่ครับตัวฮีเตอร์ ตัว reed switch นะครับแล้วก็ แผงควบคุม อันนี้ตัวเป็นตัว display มันนะครับ ว่าทำความร้อนหรือ power on นะครับอันนี้ตัว variable ตัวปรับอุณหภูมินะครับอันนี้ก็ทางออกอันนี้ทางเข้า นะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ที่อยู่ด้านบนนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะ เรียกว่า THERMOSTART นะครับ เป็นตัว THERMOSTART ตัดความร้อน ถ้าร้อนเกินนะครับก็ตัดตัวนี้ สาเหตุของการที่น้ำจะไม่ไม่ร้อนนะครับก็คือ มีด้วยหลายการหลายองค์ประกอบนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าแรงดันน้ำไม่พอ reed switch ตัวนี้ไม่ทำงาน นะครับ หรือ ตัว thermo ตัวนี้นะครับ thermo ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับหรือไม่งั้นก็ ถ้า ปัญหาใหญ่สุดก็คือถ้าเกิดตัวฮีเตอร์ มันพัง มันขาดมันก็จะไม่ทำความร้อนนี่คือปัญหาใหญ่สุดนะครับ ส่วนอันอื่นก็คือเปลี่ยนแค่ตัวอุปกรณ์ หลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมาทำการ ตรวจเช็ค ตัวอุปกรณ์นะครับไล่ตั้งแต่ต้น นะครับ ก็คือเราจะไล่จาก reed switch ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ เช็คขดความร้อน นะครับ แล้วก็เช็ค THERMOSTART นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันที่ นี่ครับเราจะดึงแผงวงจรเอ่อสายต่อที่ เป็นตัว ของตัวนี้นะครับตัว reed switch นี่ออกมา จากแผงวงจรแล้วเพื่อที่จะวัดว่าตัวอุปกรณ์ทำงาน ได้จริงหรือไม่ยังทำงานปกติอยู่หรือไม่ นะครับสายก็มีอยู่สองขั้วนะครับเป็นแค่สวิตช์ธรรมดา ต้องเตรียมอุปกรณ์เสริมไว้นะครับเวลาจะวัด เพราะว่าขามันค่อนข้างเล็ก จะต้องเอา ตัว อุปกรณ์เสริมเข้าไปช่วยเพื่อที่จะวัดมันนะครับ นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็ลองวัดดูว่ามันต่อไหมนะครับในสภาวะปกตินะครับ ในสภาวะปกติถ้าต่อเนี่ย มิเตอร์ที่ผมตั้งไว้เนี่ยมันจะมีทั้งเสียงนะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับเสียงจะดังอย่างนี้ นะครับแล้วก็จะขึ้นที่ศูนย์ นะครับเดี๋ยวดูกันว่ามันจะขึ้นไหม อ่าตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับยังไม่ขึ้น เราจะต้องใช้แม่เหล็กมาช่วยนะครับ เราต้องใช้แม่เหล็กมาช่วย นะครับตัวนี้เป็นแม่เหล็กจะเป็นตัวแทนแรงดันน้ำนะครับ จะเป็นตัวแทนแรงดันน้ำ ยังไม่ต่อนะครับ ครับแล้วเรามาวัดดูนะครับ นะครับ มันจะต้องขึ้น เป็นศูนย์นะครับเพราะว่าคอนแทคมันต่อกันแล้วนะครับเพราะเราใช้แม่เหล็กตัวนี้ถ้าเราแม่เหล็กออกมันจะไม่ต่อ แต่เราถ้าเอาแม่เหล็กเข้า แสดงว่ามันทำงานปกตินะครับมันยังทำงานได้ปกติอยู่ งั้นเดี๋ยวเรา เอากลับที่เดิมไปเลยนะครับ ใส่กลับที่เดิมไป เดี๋ยวอันดับต่อไปเราก็จะเช็คตัวฮีเตอร์นะครับ ตัวฮีเตอร์ก็เช่นกันนะครับตัวฮีเตอร์ ตัวฮีเตอร์เนี่ยมันก็จะมีสองขั้วเหมือนกันนะครับสองขั้วนี้ นะครับหนึ่งกับสองเนี่ยมันคือขั้วฮีเตอร์นะครับ ตัวนี้เราจะใช้มิเตอร์วัดเหมือนกัน อ่ามันจะต้องมีเป็นค่าโอห์มนะครับ นะครับ ดูนะครับ เราจะวัดที่สองขั้วนี้นะครับ นะครับ มันจะขึ้นประมาณ สิบจุดสี่ โอห์มนะครับอันนี้ขดลวดยังดีอยู่ ขดความร้อนนะครับยังดีอยู่ ก็ ทางเข้า หรือสวิตช์ไม่เสีย โชคดีที่ขดความร้อนก็ไม่เสีย ก็ตัวต่อไป ที่เราคาดว่า น่าจะเป็นก็คือตัว thermo ครับ thermo เนี่ย ขั้ว สองขั้วนี้ถ้าเรามิเตอร์วัด มันจะต้องขึ้นณปัจจุบันถ้าเกิดมันทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวลองมาวัดกันดู มันสภาวะนี้มันจะต้องต่อกัน ก็คือสภาวะต่อกันนี่ก็คือเดี๋ยวจะได้ยินเสียงมิเตอร์ดัง แล้วก็ตัวมิเตอร์ก็จะขึ้นเป็นโอห์มด้วย นะครับ มันจะขึ้นคล้ายๆกับตัวขดลวดเมื่อกี้นะครับ อ่านี่ผมจิ้มแล้ว แสดงว่า THERMOSTART ตัวนี้มีปัญหา นะครับ THERMOSTART ตัวนี้มีปัญหา นะครับ THERMOSTART มีปัญหาก็คือ contact อาจจะขาด หรือ contact สกปรก หรือไม่งั้นอ่ามันมีการทำงานที่ ที่ตัดวงจรแล้วค้างเลยเพราะว่าเรา อ่า เราใช้ เราเปิดน้ำเข้าไปอ่ะ แล้วมันไป ให้น้ำเข้าน้อยนะครับโดย pressure switch เนี่ยให้แค่ pressure switch ทำงานได้ แล้วมัน เราปรับความร้อนสูง น้ำมันเกิดความร้อนเยอะ มันก็มีความร้อนสะสมที่ตัวฮีเตอร์ แล้วมันก็จะทำให้ตัวนี้ตัดนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันใช้งานได้นะครับ แสดงว่ามันร้อนจัด มันจึงตัดวงจรลงไป เดี๋ยวเรามาวัดกันใหม่ อ่าครับ แสดงว่าเราเจอสาเหตุแล้ว นะครับ ก็เป็นอันว่า อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัวฮีเตอร์ ทำงานเกิดความร้อนสูง ทำให้ตัว TherMostat ตัวเนี้ย ตัดการทำงานไปนะครับ จึงทำให้ไม่เกิดความร้อน ก็ จบแค่ตรงนี้นะครับ